พี่น้องล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น เอฟ ซี แฟนคลับแห่รอหลังพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ออกมาโพสต์พยาผานรู้สึกตื่นเต้นรอนะครับแล้วก็มีการเนี่ยละพยาผานชูแบงค์ธนบัตรแบงค์ร้อยสีแดงจึ้งคืงได้รับจากมือของลูกสาวหล่ะน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่บาทที่นี่พยาผานเพิ่นว่ารอนะครับหลายๆคนบอกว่ารอบ่ไหวแล้วพยาผานล่าสุด
อืม ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับตาดีพี่น้องเข้าไปแห่ซูมกันรัวๆขนาดว่าเพิ่นแค่ยกขึ้นมาแป๊บเดียวเด้อพยาผานเบิ่งตัวเลขบ่ชัดแต่ความพยายามของ เอฟ ซี แฟนคลับหลายกว่ามาเหนือเมฆว่าซั่นเถาะผู้ใดสิรอก็รอแต่ข่อยบ่รอพยาผาน
ครับผม
ล่าสุดเป็นจังได เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงพอหักออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแบงค์ร้อยแบงค์นี้ล่ะเลขอีหยังจังไดพยาผาน
ครับผมเรียกได้ว่า ความลับบ่มีในโลก
นั่นข่อยหักว่าแล้วตัวแนวใดจังใด
อีหลี อ่า หลายๆคนบอกว่าสิให้รอไปถึงเมื่อไหร่
อืม
เออ พี่น้อง ไปเตรียมปากกามาจด เพราะว่าอย่างตีนี่คุณพ่อหลายๆท่าน
เออ
ถามข่อย
ถามว่า
ถ้าเลขแบงค์ร้อยหลุดออกมาอีกของน้องอุ๋งอิงสำเร็จ
เออ
ต้องบอก ต้องบอกว่าสั้นว่าถ้าบ่บอกในตีก็คือ
อืม ผิดกัน
ผิดกัน
เศร้าบอกกันแม่นบ่
เอออ่ะ
เอาเว้าถอเลขอีหยังพยาผาน
มันสิพอพ่อแปดนาทีก็คือเลขได้หลุดออกมาเนาะพี่น้องเนาะมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนี่แหละเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวพี่น้องรู้สึกตื่นเต้นที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยพุ่นเด้
ปาดพอการใช้ก็ตื่นเต้นคือกันเด้อพยาผาน
แมนเออด่วนล่าสุดเพิ่นว่าแบงค์ร้อยที่อีหลาให้พอการใช้ความหวังของหมู่บ้าน
อืม อืม
ลงวันที่เก้า
อืม
ทับแปดทับหกแปดก็คือมื้อนี่ล่ะพี่น้อง
เป็นจังได
ตัวเลขต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ ผมซุ่มจนว่าตาผมเขพี่น้อง
<laughs> เพิ่นซุ่มเพิ่นซุ่มพอหักน้องมีเพชรบ้านแพงซุ่มจนว่าภาพแตกเอ้าเป็นได
ตัวหนังสือมันแตก
เออ
เออ แต่ว่าผมก็เข้าไปแอปตัดต่อหลายๆแอปพี่น้อง เพื่อจะให้มันคมชัด
อืม
เพิ่มสีเร่งนั่นเร่งนี่เต็มที่แล้ว
อืม ได้อีหยังพยาผานเอาเว้าเถอะ
เอาแต่แต่เลขท้ายสามตัว
เอาเลย
ผมเห็นซ้ำนั่นอีหลี ก็คือเห็นสี่ห้าเก้าพี่น้อง
สี่ห้าเก้า
หนึ่งสี่ห้าเก้า
อืม
อันนี้คือข่อยเห็น
ข่อยเห็น
แมนแต่ว่าหลายๆคนว่าจังซี่
ว่าจังไดอีก
ข่อยเห็นจังซี่
เห็นจังได
ข่อยเห็นสี่สามเก้า
โอ้
ก็มี
ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
เออแต่ว่าบางคนบอกว่าข่อยเห็นสี่ห้าเก้าอ่ะคือกัน แต่ว่าข่อยก็บ่ได้มั่นใจฟันธงเด้เพราะว่าข่อยก็เห็นคือเพิ่นนี่แหละสี่สามเก้าหรือสี่ห้าเก้านี่แหละ
เอาคือกัน อืม อืมอืมอื อืม
เออตัวกลางมันเบอร์เบอร์พี่น้อง
เอาจังใดเดี๋ยวลงภาพให้ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นพิจารณาไปพร้อมๆกันต้องโทษพอกานต์ชัยเพราะว่าเราบ่ลงคลิปให้เบิ่งแบบชัดเจนพะยะผาน
อืม อืม
เอาเป็นจังไดพี่น้องสำหรับแบงค์ธนบัตรแบงค์นี้เนาะพี่น้องเนาะแบงค์ร้อยโอ้ยสัวสิได้มากพะยะผานบ่แม่นธรรมดา
อืม
ผู้เป็นพอกับมาคือเก่านั่นละแผนเก่าพะยะผานขอเงินแน่ขอเงินแน่ขอแบงค์ร้อยหนึ่งใบพอตั้งแต่ลูกสาวหลับน้องอีเพชรบ้านแพงเปิดกระเป๋าธนาคารพะยะผานแทบช็อกเลย
อืม เป็นปึก
เป็นปึกจังไดบ่มีจักบาทพะยะผาน
ซุปตาได้นี่
แต่อย่าลืมน้องว่าจังซี่เมื่อวานมีอยู่เมื่อวานมีอยู่สามสิบหกบาทพะยะผาน
เออ ว่า
เออเมื่อวานมีอยู่สามสิบหกบาทแต่ว่าเอาให้พ่อเอกไปแล้วตอนนี้คือบ่มีแล้วถือมาหยังกระเป๋าพอกันใช่ว่าถือมาหยังถือมาโกโก้ถือมาให้คนถามซื่อๆนี่ล่ะสิเป็นหยัง
อ้าว ทิมทิมบ่ได้คือกันเด้
สามหก
มื้อวานมีอยู่สามสิบหกแต่ว่าให้พ่อเอกไปแล้วตอนนี้บ่มีพี่น้อง
แม่นบ่ เป็นศูนย์บ่ <laughs> จังได๋
ศูนย์สามหก
โอ้ย
แต่ว่าสามหกกับหกกับเก้านี่มันตัวเดียวกัน
เอาอีกแล้ว
อ่า พี่น้อง
สามกับแปดตัวเดียวกันนี่พอนี้
กะสิ กะสิเป็นสามหกสามเก้ากะมาตรงกันครับตัวนี้ล่ะพี่น้อง
เออ อืม
สี่สามเก้า
อื
อืม
มสันดอกตี
อืม เอาสติสามหกสามเก้าห้าเก้า
อ่ะ เอาแล้วบัดที่นี่เว้าถึงว่าเปิดกระเป๋าแล้วพยาผานเปิดกระเป๋าแล้วก็เลยสิเว้าบ่จบเปิดกระเป๋าแล้วบัดที่นี่ผู้เป็นพ่อกับป้าถึงโถ
อืม
เว้าบ่ออกเมี่ยงแต่อยากหัวอยากหัวลูกสาวบ่ถือเงินพี่น้องไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวในกระเป๋าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุปตาเป็นไปได้ยังไงพยาผานไปใส่มาใส่ขามมาจังหวัดจักจังหวัดขามมาจากจังหวัดอำเภอพยาผานบ่ถือเงินบ่พกเงินบ่ถือเงินพี่น้องเป็นไปได้ยังไงแล้วบัดที่นี่ผู้เป็นพ่อบ่ลดละความพยายามเพื่อ
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับว่าซั่นเถาะไปหาขอแบ่งมาพยาผานได้มาสองแบ่ง
อืม
เอฟ ซี เพิ่นเอาให้มาสองแบงค์ร้อยพยาผาน
อืม
อืมให้อีหลาหยิบมาให้พอใบหนึ่งแบ่งหนึ่งแล้วก็หยิบมาก็เลยได้มาซึ่งแบงค์นี้ละแบงค์นี้ได้มาจากไสก็ได้มาจากนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
ที่มาที่ไปว่าซั่นเถาะ
ครับผม
บาทที่นี่เป็นจังใดแล้วแต่ดวงไผดวงมันแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดสิบุญสัมพันธ์กันว่าซั่นเถาะผู้เพิ่นมีบุญสัมพันธ์จังสิเพิ่นก็สิได้โชคได้ลาภนั่นล่ะพยาผานแต่ว่าสำหรับคลิปเต็มต้องรอทางพอการใช้วิไลศิลป์แต่ว่าอันนี้เฮาอดบ่ได้พยาผานจักว่าเพิ่นสิออกมาเว้ายามใดสำหรับคลิปเต็มแหมก็เลยเอามาฝากพี่ตอนน้องก่อนว่าซั่นเถาะ
อืม อืม มื้อนี้วันที่เก้าเด้
มื้อนี้วันที่เก้ามืดมือเท่าค่ำพยาผาน
หลายๆคนบอกว่าเสียดาย
ว่าจังไดอีกเสียดายหยังอีก
มื้อวานนี่ออกแล้วว่าซั่นว่า
ฮะ
มื้อวานออกแล้ว
ออกแล้วบ่
เออห้าเก้าเก้าห้านี่ล่ะพะนะ
เอาแม่นบ่
เออ ทางสปป
อืม เอา
ก็บ่เป็นหยัง
เออ
มื้อนี้บ่มีสปปเด้ล่ะ
อืม
มื้อนี้ไปฮ้อนอเด้ล่ะ
โอ
อื้ม
เอา
เอาตั้งแต่ ออกแล้วก็ออกได้อีก
ซาใจอันติพยผานข่อยอยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นถือสุงวดสุงวด
แม่น
แม่นบ่
อืม
ข่อยอยากข่อยอยากเว้าว่าโอ้ยเฮลั่นเฮลั่นจังซี่แหมพยผาน
แม่น
<laughs> เอาเป็นจังได๋พี่น้องสำหรับภาพบรรยากาศมื้อนี้เนาะอยู่ที่ขอนแก่นติป้าถึงเถอะบอสโจจัดหนักจัดเต็มเจ็ดรถบัสพี่น้องค่ายออกไปลงพุ่นละทางเอ่อขอนแก่นจากสารคามบ้านแพงไปพยผานเจ็ดรถบัสด้วยกันแล้วบ่แม่นเฉพาะ
อืม
แจกตั๋วบัตรเท่านั้นพยผานบ่ว่าสิเป็นขนมบ่ว่าสิเป็นน้ำคือว่าไปฮอดแล้วมันสิหมดเงินหลายจังซี่แหมไปซื้อเพิ่นกินมันหมดหลาย แจกไปเลยพยผานก่อนขึ้นรถ
อืม จะขั้นก่อน
เจ็ดคันรถ
โอ้ยสภาเอาทะเบียนรถเจ็ดขั้นน่ะมาเว้าให้พี่น้องฟังเด้อไปบ่เป็นเลยเด้
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหมายถึงว่ามื้อนี้พี่น้องทาง้บ้านแพงพี่น้องทางสารคามไปขอนแก่นหลายพยผานมื้อนี้ผู้ใดเดินทางไปสารคามนี่สิเงียบสิเหงาจักหน่อยพอคนไปเจ็ดรถบัสพี่น้องคิดเบิ่งเอาส
โอ อืม ไปิตะเที่ยงพูน
น้อยสิหลายส่ำใดอืมขึ้นรถบัสไปตั้งแต่เที่ยงว่าซั่นเถาะ
โอ้ยจะนี่มาแล้ว
บาดที่นี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
สุดยอดอีหลีพยผาน
เป็นหยังอีกล่ะ
ผู้เป็นพ่อย่างไปใส่เขาไปเบิ่งไลฟ์สดย่างนำก้นพ่อพ่อพาเฮ็ดหยังก็ย่างนำก้นพ่อว่าซั่นเถาะพ่อพาเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดตามพ่อสุดยอดอีหลี
อืม เอาย่างตามผู้ใหญ่หมาบ่กัด
อืมแม่นบ่บ่มีหมาดอกอยู่เทิงห้างพยผาน
อืมแม่น ว้ายประมาทได้ตี
หือ
ประมาทได้ตี
แนวใด
โอ้มันก็มีคู่มองนั่นละหมานั่น
<laughs>
อืม
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องช่วงบรรยากาศบายๆขอไปเบิ่งภาพบรรยากาศขอไปเบิ่งคลิปพอการใช้พี่น้องข่อยก็เลยได้หัวนำเล่าพยผาน
อืม
ล่าสุดห่วงต้องหัวว่าพระเอกฮอดดีเป็นหมู่กับพอการใช้ปลาเพื่อนจังซี่แหมปลาเพื่อนไปถ่ายคลิปจังซี่แหม
ห่วย ฮอตดีเป็นหมู่กับยายไล่
<laughs> อ่ะล่าสุดพระเอกฮอดดีได้เป็นหมู่กับหอยายไล่เพิ่นว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานพยผาน้อืม
โอ โอ้
บ่เว้าก็บ่ได้หัว
จักแล้วเนาะ
แม่นบ่เพิ่นบ่เว้าก็บ่ได้ฟังภาษีว่าภาพบรรอันบรรยายเป็นคลิปใบก็สิบ่แม่นละเพิ่นก็เลยเว้าให้หัว
เออ
เอา
อืม
จังซั่นบ่พยผาน
เท่านั้นแล้วอ้าวแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดพี่น้อง
เท่านั้นแล้ว จังใดอีกล่ะ
อ่าการสิว่าจังใดล่ะมัน มันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อีหยังอีกล่ะละเอียดอ่อน
เรื่องตัวเลข
โอ
อื้มฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ย เพิ่นใหญ่มาสุคนนั่นล่ะพยผานต้องคิดพิจารณาเอา
บ่อาที่ข้อยบอกว่าพิจารณาน่ะบ่แม่นหยังดอก
แนวใด
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อื
เออ
ม
กลับนำแหน่
ไปไปไปพยผานตอนนี้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับพากันแชร์ออกไปหลายเลย
อืม
เลขไม่ชัดมักจะออกเพิ่นว่า
นี่
อืมเลขไม่ชัดมักจะออก
ผู้ใดบ่อยากเป็นสาวหัว
แนวใด
จัด
ซูมซูมแล้วซูมอีกซูมจนภาพแตก
เออเอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็จากลาฟ้าวไปซ้ำนี้ไป สิประท่าน